หัวเฉียวแพทย์แผนจีนก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม พุทธศักราช 2538 โดยความตั้งใจที่ดีของมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง และความร่วมมือกับกระทรวงสาธารณสุข เพื่อรวบรวมองค์ความรู้ด้านการแพทย์แผนจีนมาใช้เพื่อการรักษา ป้องกัน ส่งเสริม และฟื้นฟูสภาพร่างกายของผู้ป่วย เพื่อให้ประชาชนในส่วนภูมิภาคมีโอกาสเข้าถึงบริการทางการแพทย์แผนจีนมากยิ่งขึ้น จึงได้จัดตั้งหัวเฉียวแพทย์แผนจีน สาขาศรีราชาขึ้น ในภูมิภาคตะวันออก โดยได้รับใบอนุญาตให้ประกอบกิจการสถานพยาบาล เมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2561 และเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2562 หัวเฉียวแพทย์แผนจีนสาขาศรีราชา เปิดให้บริการตรวจรักษาในส่วนของคลินิกอายุรกรรม คลินิกฝังเข็ม คลินิกทุยหนาและกระดูก คลินิกทุยหนาและกระดูก เป็นศาสตร์อีกแขนงหนึ่งของการแพทย์แผนจีน ซึ่งเป็นการบำบัดรักษาโรค หรืออาการต่างๆ เช่น อาการปวดกล้ามเนื้อ โรคออฟฟิศซินโดรม ไหล่ติด ข้อเข่าเสื่อม นิ้วล็อก รองช้ำ โรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท โรคกระดูกคอเคลื่อน เป็นต้น โดยใช้วิธีการกด การถู การดัน การบีบ หรือการคลึงไปตามจุดต่างๆ ของเส้นลมปราณบนร่างกาย เพื่อให้เลือดลมไหลเวียนไปตามอวัยวะต่างๆ ได้ดีขึ้น คลินิกฝังเข็ม เน้นการฟื้นฟูและปรับร่างกายให้เข้าสู่สภาวะสมดุล อันเป็นขั้นตอนหนึ่งของการรักษาโรคที่สำคัญ โดยปกติแล้ว การฝังเข็มมีส่วนเกี่ยวข้องกับการรักษาทางด้านอายุรกรรมทั่วไป ผิวหนัง สูตินรีเวช บุรุษเวช โรคกระดูก โรค หู ตา คอ จมูก ปาก เป็นต้น ซึ่งเป็นวิธีการรักษาที่มีประวัติการค้นคว้ากันมาอย่างยาวนาน ในการรักษาโรค ฟื้นฟูสุขภาพ และป้องกันโรคต่างๆ อย่างแพร่หลาย คลินิกอายุรกรรมสาขาศรีราชา มีแพทย์จีนอายุรกรรม ด้านระบบทางเดินอาหาร ระบบทางเดินหายใจ ระบบประสาท สูตินรีเวช บุรุษเวช และโรคอายุรกรรมทั่วไป โดยทำการรักษาด้วยยาสมุนไพรจีนเพื่อปรับสมดุลและฟื้นฟูร่างกาย รวมถึงอวัยวะต่างๆ ให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ยาสมุนไพรจีนที่นำมาใช้ ได้ทำการคัดเลือกมาจากแหล่งที่มาของสมุนไพร เต้าตี้เย่าไฉ หรือสมุนไพรท้องถิ่นที่ดีมีคุณภาพ โดยสมุนไพรจีนที่ดีจะต้องมาจากแหล่งผลิตที่มีสภาพภูมิอากาศ และภูมิประเทศที่เหมาะสม รวมถึง กรรมวิธีในการเพาะปลูก เก็บเกี่ยว และการเตรียมตัวยาที่เหมาะสมด้วย และด้วยการคำนึงถึงความสำคัญนี้ จึงทำให้มั่นใจได้ว่า สมุนไพรจีนที่ทุกท่านได้รับ เป็นสมุนไพรที่ดี มีคุณภาพ ที่ถูกคัดสรรมาจากแหล่งผลิต และผู้ผลิตที่เข้าใจสมุนไพรจีนอย่างแท้จริง อีกทั้งยังได้รับการรับรองที่เป็นมาตรฐานสากล สะอาด ปลอดภัย และถูกสุขอนามัยอีกด้วย คลินิกทุยหนาและกระดูก แพทย์จีนธนกฤต ลัคนาพินิจ แพทย์จีนกิติวัฒน์ หรรษา คลินิกฝังเข็ม แพทย์จีนศิริลักษณา ทวีโชติช่วง แพทย์จีนวทัญญู วิจิตรธงชัย คลินิกอายุรกรรม แพทย์จีนสิริขวัญ ก้าวสัมพันธ์ แพทย์จีนกฤติยาโจ้งจาก แพทย์จีนอัชพันธ์ รัตนยานนท์ เพราะเราห่วงใย สามารถนัดหมายแพทย์ล่วงหน้าได้ที่